สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะครับ ถ้าลงคลิปลงสาขอโทษด้วยครับผมนะครับมีได้คอนเทนต์ได้ไอเดียใหม่ๆนะครับผม นะครับ สิเฮ็ดหยัง เดี๋ยวเรามาซื้อนะครับเดี๋ยวสิมาซื้อกระดาษห่อของขวัญนะครับ นะครับกระดาษห่อของขวัญแล้วก็ขนมนะครับ ขนมอันใดดีแน่นะ ติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับ สิเฮ็ดของขวัญนะครับให้เด็กน้อยได้จับฉลากกัน นะครับ นี่อันนี้อีกสองอันใช่สองอันสองอัน อืมอันนี้อะไรเอ่ยอันนี้อีก เออ นี่ก็เป็นขนมนะครับเดี๋ยวซื้อเอาไปห่อของขวัญให้เด็กน้อยจับฉลาก นะครับ หลายอย่างอยู่
เอาบ่ได้ดอกเจนต้องเล่นโตแน่ยาม
ครับผมนะครับเมื่อกี้ก็ ซื้อของมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาห่อของขวัญเป็นสามกล่องนะครับสามกล่องตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้เด็กหน่อยจับอยู่สามคนนะครับเดี๋ยวจะมาห่อ ครับ อันนี้คือขนมนะครับ ขนมนะครับที่เฮาสิ เฮ็ดของขวัญให้เด็กน้อยนะครับผม นะครับ แล้วก็สิแบ่งก่อนอันใดอันใด นะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วใกล้แล้ว อ่าได้สองแล้วครับผม ได้สองแล้ว อ่าครับผม นะครับ เสร็จแล้วครับสามกล่องนะครับสิให้เด็กหน่อยสามคนสิเขียนอันนี้หมายเลขหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง กล่องนี้กล่องที่สามได้สามกล่องนะครับผม ครับผมนะครับเดี๋ยวเราจะเอาของขวัญเนี่ยนะครับไปให้เด็กหน่อยสามคนเขาจับกันนะครับอยู่หมู่บ้านใกล้ๆเนี่ยครับบ้านใกล้ๆเฮานี่ครับเดี๋ยวไปกันครับผม อ้าวมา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 จับฉลากลูกมาจับฉลากเร็ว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  เอ๊ะจับตรงไหนดีวะ ตรงไหนไปตรงนู้นดีกว่าไป มาจับฉลากแล้วจับฉลากแล้ว อ่า เดี๋ยววางไว้ก่อน เดี๋ยวก่อน ไม่ได้ไม่ได้ห้ามยังยังยัง stop เป็นช็อตเอาละก็อันนี้นะเดี๋ยวสิมาตัดต่อเอง
ไม่ไม่
อ่า มาใกล้ๆนี่ก็ได้หรอ
โอ้พี่เห็นชัดเจนอ่ะ
ครับ อ่า อ่าครับผมนะครับนี่ เด็กๆสามคนนะครับอ่ะมองกล้องมองกล้องมองกล้องนะครับเดี๋ยวเด็กๆสามคนจะจับฉลากนะครับ นะมันจะมีหมายเลขหนึ่งนะเด็กๆหมายเลขสอง หมายเลขสาม เดี๋ยว
เนี่ย
เอาแก้วก่อนแก้วก่อนลูกแก้วก่อนแก้ว
กินเบียร์หรือกินเหล้าพี่
อะไร
ไม่ได้ถามหาแก้วไง
เออ
นี่
อ่าแก้วนี้แก้วนี้
อ๋อแก้วใส่
อ่าครับ
ใส่ใส่เบอร์
ใส่เบอร์ใส่เบอร์ใส่เบอร์นะครับ
โอ้ก็นึกว่าแต่ถามหากินเบียร์กินเหล้า
โอ้ ตายแล้ว เนี่ยครับ สามเบอร์นะครับเดี๋ยวใส่ในนี้
โอเค
ในนี้คิดว่ามีอะไรมีอะไร มีอะไร
จับเบื่อ
มีอะไรโอลาได้ออกแล้วเป็นไหมไอ้อย่างนี้สามคน ได้ไหม
ไม่เป็นหรอมั้ง
เป็นไหมเป็นไหมไม่เป็นเหรอ อ่ะเดี๋ยวใครจะจับคนแรกมันมีหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามของขวัญปีใหม่
ใครจะกอด
หนึ่งสอง ไม่ได้ต้องจับเอาตามได้หมายเลขไหนหมายเลขนั้นนะเดี๋ยวลุงจับให้
เอาง่าย
อยู่ในแก้ว
อยู่ในแก้วนี่อยู่ในแก้วสามอัน
เอาง่ายเรียง
ยายาเอาอะไร
เลือกเอาอันหนึ่งเดี๋ยวเอาใครจะจับคนแรกใครจะจับคนแรก
เฮ้ย เรียงจากพี่ใหญ่ดีกว่า
ยาเอาอะไร
เอาใครจะจับคนแรก
ยายาจับเอา
เอา
ยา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 จับคนแรกเนาะ
อันใหญ่ อันใหญ่
อ้าวจับแล้วก็ไม่ใกล้หน่อยโอ้โหไกล อ้าว อ่า ปุ๊บเอาเปิดแล้วหมายเลขอะไรเปิดแล้วหมายเลขอะไร หมายเลขสามอันไหนอันไหนอันไหนอันนี้
อันใหญ่ ไหน
อุ้มไม้อุ้มไม้ อุ้มไม้ก่อนแล้ว
ยาได้อันใหญ่
อุ้มไม้แล้ว อ่า อันนี้ใครจะจับคนที่สอง
อันนี้
ยันจับใช่ไหม
ไอ้ยันยัน
ยัน ยัน
นี่เรานะจับเลยเอาไปให้พ่อ
ยัน ยันไม่ต้องจับให้น้องจับให้น้องจับดีกว่าโอเคไหมอ่าเอาเป่าเป่ายิงชุบกันเป่ายิงชุบกัน เป่ากันนะอ้าวอ้าวเป่าแล้ว
กะ เอาลุงยัน
อ้าว
มอยตีไป มา
เดี๋ยวเอา
ป้า ก็หน่อยหน่อยป้าเลยไป
อ่าพร้อมกันพร้อมกันอ่า
เอ๊ะจังจ๋า
ยันยัน ยันคนสุดท้ายนะยัน
อ่าโยโย่ได้จับก่อนนะครับอ้าวแกะแล้วหมายเลขอะไรโยโย่ หมายเลขอะไรเอ่ยหมายเลข
หมายเลขหนึ่ง
ติ๊กตอกติ๊กตอก หมายเลขหนึ่
เฮ้ย
ง
ไอ้ยันไม่ได้กินเหล้านะยันเอ้ย
อ่า อ่าอันนี้ยันไม่ต้องจับแล้วยันได้ยังไงก็ได้หมายเลขสาม
พี่อันเด็กแบบ
โอ้
อ่ ถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วนี่นี่มองกล้องมองกล้องอ่า
เดี๋ยวนะ
ครับผมก็นะครับ สิ้นปีแล้วนะครับ เด็กๆได้กินขนมเต็มเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม
ติดตามพี่ที่ช่องไหนครับ
เอ่อช่องนะครับสุนทรแสงเพชรครับผมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยโอเคนะครับ
ครับครับ
เด็กๆได้กินขนมแล้ว
โอเคครับ